ครับผมนะเดี๋ยวผมรีวิวเส้นนี้ชุดนี้ให้นะมีเจ้าของนะครับเป็นงานสั่งทำนะครับผมลองดูกันก่อนนะสามเส้นนี้ เจ้าเดียวกันนะครับปรับสั้นยาวได้ นะครับผมเป็นงานถักเข็มนะครับนี่งานถักเข็มวิธีแนะนำการถักผมลงไว้หมดแล้วนะครับผมนี่ นี่ทำเลื่อนได้ทั้งสามจุดนะครับเป็นงานถักเข็มนะห่วงนี่ทำไมถึงใหญ่นะไม่ต้องตกใจนะครับเพราะห่วงนี้เลื่อนขึ้นลงได้เช่นกันนะครับดู นะห่วงสำหรับห้อยพระ ครับมันจะเลื่อนยากนิดนึงแต่ระวังนะเวลา ถ้ามันหลุดแล้วมันใส่ไม่ได้นะครับ ก็หาอะไรเกี่ยวไว้หน่อยแล้วก็ดึงลูดขึ้นลูดลงนะครับผมนะอันนี้ลูกค้าน่าจะนำไปใส่พวกงาหรือว่าวัตถุมงคลขั้นนะครับผมนี่อย่างนี้ก็จะสวย นะ เลื่อนได้ทุกจุดนะครับสามเส้นนี่อันนี้ถ้าเราใส่ปกติก็เลื่อนลงมา นี่ดึงขึ้นไปอย่างนี้นี่งามๆเรามีเทคนิควิธีการทำขอแค่สั่งทำได้หมด นะงานเนียนๆนะครับ นะเห็นไหม ถักเข็มเนียนๆสีดำสองเส้นนะครับ นี่ แล้วก็จะมีสีรุ้งสีรุ้งแค่เฉพาะนี้ สีรุ้งก็เนียนๆนะครับเห็นไหม เห็นไหม นะ โอเค พร้อมจัดส่งแล้ววันนี้ นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ